ขอรัตนา
ขอรัตนา
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกาญจนบุรี
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกาญจนบุรี
เจ้าทุ่งเจ้าท่า
เจ้าทุ่งเจ้าท่า
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
พระแม่คง
นี
พญานาคราช
พญานาคราช
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณบริเวณนี้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณบริเวณนี้
วันนี้พวกข้าพเจ้า
วันนี้พวกข้าพเจ้า
จะช่วยกัน
จะช่วยกัน
นำแม่ตะเคียน
นำแม่ตะเคียน
ที่จมน้ำอยู่บริเวณนี้
ที่จมน้ำอยู่บริเวณนี้
เพื่อจะช่วย
เพื่อจะช่วย
ให้ขึ้นไปอยู่ที่วัด
ให้ขึ้นไปอยู่ที่วัด
ขอข้าพเจ้า
ขอให้
ภัย
และปลอดภัย
สาธุสาธุสาธุ
นี่เล็กเลี้ยงมึงจะซื้อแกะไม้ออกเลย
หน้าไปทางนู้น ไม้อยู่ประมาณเนี้ย มาเนี้ย
เดี๋ยวเข้าถ่ายรูปอยู่ ใครถ่าย
โอเคแป๊บนึงครับ
อ๋อพี่อะไรครับ
เจอต้นนี้ได้ไงครับ
ก็ ไม้ต้นนี้พอดีผมบังเอิญเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเรามาหาของโบราณนะบริเวณย่านน้ำเนี่ย ตอนนี้ระหว่างที่เราหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยก็ไปเจอ เจอ ไม้ตะเคียนต้นเนี้ยอยู่ใต้น้ำ อยากจะช่วยเอาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย คาใจอยู่ก็เลย เอาทีมงานจากเมืองกาญบ้างอะไรบ้างมาช่วยกันเพื่อจะนำไม้ต้นนี้ขึ้นไปไว้ที่วัด หลวงพ่อจะเอามาไว้วัดไหมหลวงพ่อบอกพอดีเลยเขาก็อยากให้เอามาอยู่วัด
อืม แล้วทราบว่าเคยเจอแล้วต้นหนึ่ง
เคยเจอบริเวณเหนือขึ้นไปหน่อยต้นหนึ่ง
ขึ้นไปหน่อยหนึ่งฮะ
ก็อยู่ที่วัดนะฮะอยู่ที่วัดเดียวกันเนี่ยที่เจอ
อ๋ออยู่ที่วัดรางวานเหมือนกันต้นนั้นใหญ่ไหมฮะ
ใช่ เป็นโคนใหญ่ครับ
อ๋อเป็นช่วงเป็นเหมือนช่วงโคน
ใหญ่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 เท่าเต็นท์นี่แหละ
แต่ใหญ่ โอ้โหใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่
อืม
เมื่อสามปีที่แล้ว
อ๋อแล้วต้นนั้นเจอเจอยังไงฮะเจอได้ยังไง
ก็มี ผู้ชายคนหนึ่งเนาะเขามาหาหลวงพ่อที่วัดรางวัลใหม่นี่แหละว่า
ครับ
มีผู้หญิงเข้ามาเข้าฝันว่า ให้ช่วยเขา ว่าเขามาเป็นคู่
อืม
เขาอยู่ในน้ำเนี่ยนานแล้ว ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า อะไรก็ไม่รู้ตรงไหนก็ไม่รู้
คือไม่มีอะไรไม่ไม่ไม่รู้จุดเลยสักนิด
เป็นอะไรอ่ะ เออไม่มีข้อมูลว่ามันจะเป็นเรือเป็นไม้หรือเป็นอะไรก็เลยคุยหลวงพ่อว่าเอางี้ไหมหลวงพ่อ ไอ้ตรงใกล้ๆวัดเราเนี่ยเป็นเมืองโบราณ ผมว่าลองเสี่ยงทายดูไหม เช้าวันรุ่งขึ้นแปดโมงก็เลยให้หลวงพ่อทำใบสี หาจน จนถึงหกโมงเย็นก็ยังไม่เจอไม่รู้ว่าเป็นอะไรด้วย จังหวะผมก็จะกลับกันอยู่แล้วก็เลยอธิษฐานบอกว่าถ้าอยากให้เราช่วยหรือว่า อยากจะขึ้นมาก็โดนจิตโดนใจให้ผมเจอนะผมก็สั่งลูกน้องโยนทุ่น
โยนทุ่น
โยน โยนทุ่นเหล็กลงไป
อืม
ในน้ำเสียงก็ดังแปลกๆดังตึกอย่างเงี้ย ผมก็เลยไต่ลงไปดูก็ลองคุยๆดูก็เจอเป็นต้นต้นตะเคียนต้นหนึ่งอยู่ใต้น้ำ
อืมแล้วจากที่เรา แบบเหมือนอธิษฐานจิตก็ ตอนนั้นเลย
ใช่ ถ้าไม่เจอครั้งนั้นก็เราก็จะกลับแล้ว
อืม
ก็เลยเจอครับ
อ๋อก็ได้นำไปไว้ที่วัดรางวาน
นำไปไว้ที่วัดรางวัลใหม่